สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องลุงปิยะนะครับผม มื้อนี้ก็ สวัสดีวันพักแรมนะครับ รถทีมงานอยู่นี่เบิดนะครับ มีทุกคัน รถเวทีก็อยู่ อยู่หมดนะครับ มาพักแรมอยู่วัดจุกเจอพี่น้อง ห่างจากงานอยู่ประมาณสามกิโล ใกล้กัน ฮะ
หานอนนอนไม่ไหวไม่ไหว
อะไรทำไม เป็นอะไร
คืนนี้ไม่ได้นอนเลย
เอาทำไมไม่นอน
โอ้ยหมอลำบอกว่าไม่มีกำหนดเลิกอ่ะนึกว่าได้เลิกตีสองตีสาม
เลิกตีหนึ่ง
มากำลังโปงหัวนอนเตยล่าแล้วโอ้ว่า
โอ้โห สวัสดีวันพักแรมนะครับ นอนปูสาดนอนนอนเน็ตนั่นไปครับพี่น้อง มาอึดแต่มองอยู่ วัดจุกกระเชอ นี่ครับมอง มองนี่นะครับมองเป็นมองที่เขาเคยมาเล่นแล้ว มองกลาง เวทีก็อยู่นี่แหละครับ สอนน้ำเนี้ยรีสอร์ทน่ะ
มาจะได้เต็มแล้ว
ฮะ
เต็มแล้ว
อ๋อผมผูกถึงเจ้าไว้ด้วย
นั่นของหวาน
ฮะ
ของหวาน
ซอยหนาซอยหนา
ของหวาน
ซอยกินทะเล
ข้างหน้าซอยนั่นน่ะ
ซอยนั่นน่ะ
ที่อยู่สองหลังรีสอร์ทนี่นี่ทางทางรถ เขาลั่งขึ้นเขาแข่งกันอยู่
ก็ไปหรอกขั้นคืนเขาอ่ะ
กำลังดันแข่งกันอยู่
ใต้รถใต้รถ
ประธาน
ไปอยู่ด่านซอยเขาบอก
ขาด
บอกผมหาปลั๊กไฟมีปลั๊กไฟยืมบ่
ปลั๊กไฟ
บ่ยาวหรอกเอาซ้ำสิบเมตร
สิบเมตร ทางมาไหนด้วย
เอาไปยัง
ไม่เกียร์ไปเปิดมา
ติดตัว ไฟอยู่มั้งฮะ
นี่
โอ้มันมาหอดเตียดแอม
เอากุญแจรถ รถเปิดตู้ข้าง ตู้ข้างเก็บของ เนี่ยทั้งหัวก้อนในรถนั่นแหละ
นี่กับบ่มีอย่างไรครับพาพี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศวันพักแรมนะครับ มื้ออื่นนี้เดินทางไปงาน เริ่มงานพรุ่งนี้ เฮ็ดหยังกันเนาะ
เติมมืออะไรก็มาใส่นะ
ม่วงม่วง
ได้เคียงอย่างว่าไหม
ไม่ยายายา
เครื่องซีดี ได้เครื่อง
<laughs>
ยายายาผิดกฎหมายผิดกฎหมาย
ซีดี
ฮะ
ผิดกฎหมาย
เออ เฮ็ดอิหยังกิน
แกงไก่ใส่วุ้นเส้นรอเลยตอนเย็น
อ๋อ คาบแรงคาบเดียวใช่ไหม
แกงแกงร่อนใช่ พักแรมคาบเดียวนะหนู
รถลำโพงนะครับรถลำโพงจอดนี่คันหนึ่งคันอยู่พุ่นคันหนึ่ง บรรยากาศดีครับนี่ลมเย็นเย็นร่มกะหลาย นี่ก็เป็นหม้องที่เรามาแสดงนะครับ รถเวทีนะครับรถเวทีสามคัน รถบัสสอง คันที่สามอยู่นี่ เป็นหกคัน เจ็ดแปดเก้า นั่นสามสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าคันนะโอ้ย มานี่ มานี่ครบหมดเลย แต่อยู่นี่ดีครับพี่น้องอยู่นี่หม้องอยู่หม้องเซาดี อึดแต่หม้องสิอยู่อยู่พู้นก็ร่มอยู่นี่ก็ร่มนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำก็ดี นะครับหลวงพ่อเพิ่น ให้ใช้ อย่างดีเลย เดินทางมาจาก สุวินทวงศ์นะครับประมาณเก้าสิบโล แต่ว่าเดินทางมาไกลครับพี่น้องเลิกตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ครับเลิกตีหนึ่ง เลิกตีหนึ่งครับเก็บของเสร็จก็ประมาณตีสาม เสร็จปั๊บก็เดินทางออกมาพี่ได้ครับมาฮอดก่อนหมู่พู้น มากับลุงปิยะครับ รถส่วนตัว นะครับมาฮอดแต่ก่อนหมู่ ตอนมา มาทางนี้นะครับบางคนก็มาทางพี่ มาได้สองทาง พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับวันนี้มื้อหยุดวันหยุด วัดใหญ่ใหญ่คักครับพี่น้อง ตอนแรกตอนที่มาตอนแรกนั่นเพิ่นเป็นงานนะครับ ผมก็นึกว่ามันสิบ่ใหญ่บ่บ่ขนาดนี้ เพราะว่าแบบเอาของเอาหยังออกสุดยอดเลย กว้างคัก เอาของเอาร้านค้าเอาหยังออกนะโอ้โหใหญ่มากเลยครับวัดจุกเฌออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ นอนพักแรมอยู่นี่มื้อหนึ่งครับ เดินทางมื้ออื่นเช้าทางมื้ออื่นเช้าครับเพราะว่าห่างประมาณสามสิบโล นี่ก็เป็นโต๊ะครัวไว้ตำส้มกิน นี่ก็เป็นสถานที่ทำการแสดงนะครับ ที่เคยมานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เคยมาแล้วนะครับ หลังจากหลังจากที่สาวน้อยลำเพลินโชว์มาประมาณสี่มื้อนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงมา ประมาณสี่มื้อหรือประมาณจักมื้อนี่แหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงต่ออยู่นี่เพิ่นพากันเฮ็ดหยังกินบ่ล่ะครับอยู่ในนี้ก็เป็นหม้องนอนเลยครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเล่นนำกันได้ครับพี่น้อง วัดจุกกะเฌอนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับมาเล่นกับทีมงานได้ผมนี่ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่พี่น้อง นอนหาตื่น <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับ ติดตามรับชมช่องลุงปิยะนำนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเป็นกำลังแรงเชียร์ใจให้ทีมงานแล้วก็ลุงปิยะนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพี่น้องขอกราบสวัสดีครับ